เอาละครับและตอนนี้เราไปลุยกับมวยคู่แรกของรายการกันเลยครับ Alright, ladies and gentlemen, coming up in the first fight, Thailand takes on Laos.
Okay, let's get this party started. Our first fight tonight. Introducing first our Laotian warrior. Tonight he'll be fighting out of the blue corner. twenty-four years of age and representing Kun Wang Luang Academy. Ladies and gentlemen, put your hands together and welcome CHALAMDAM KUNWANGLUANG.
Ladies and gentlemen, introducing a Laotian warrior fighting out of the blue corner. He represents Kunwangluang Gym, twenty-four years of age, CHALAMDAM KUNWANGLUANG. And his opponent in the red corner, a Thai warrior. He representing Buriram Province, twenty-three years of age, training at Max Muay Thai Gym. Ladies and gentlemen, let's hear it for Bunpala Pet Asira.
พ่อแม่พี่น้อง ขอกำลังใจคนไทยหน่อยได้ไหมครับผม Ladies and gentlemen, your Thai representative tonight, fighting out of the red corner, representing Buriram Province, Thailand. Let's hear for Bunpala Pet Asira.
ยินดีต้อนรับแฟนมวยเข้าสู่รายการ Max มวยไทยนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกที่เราประเดิมการถ่ายทอดสดจากช่องนาว ยี่สิบหก ในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้า นาทีครับ ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สี่ พฤศจิกายน อัดคู่มวยแน่นๆให้แฟนมวยได้ชมกันอย่างมันในอารมณ์อีกครั้งครับ
เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่าเปลี่ยนเวลาใหม่มาเจอกันในเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีหรือว่า หกโมงยี่สิบห้านาทีโดยคู่เอกจะอยู่ในคู่ที่ห้าของรายการครับแชมป์จากรายการ TheChampion มวยไทยตัดเชือกอย่างเพชรวีโวลูกคลองกลางจะเปิดศึกดวลกับธนาแอคทีฟบาร์เดอร์ไดนักชกฟอร์มสดต้องบอกว่าทั้งสดทั้งฮอตครับจากโมร็อกโก และยังมีเม่นนองอนุวัฒน์ยิมดวลกับซามูเอลกอตจากประเทศอังกฤษเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีเพชรนรินทร์ครับศักดิ์ธานีเสถียรมวยไทยเปิดศึกปะทะกับยีมสุครจากกัมพูชาเชียร์เลอร์ต่อโกกลึกครับปะทะกับเควินซาร่าจากฝรั่งเศส และเปิดหัวของรายการด้วยบุญพลาเพชรอาศิระครับจะเจอกับนักชกจากสปปลาว CHALAMDAM KUNWANGLUANG เท่านั้นยังไม่พอครับในคู่ที่หกและเจ็ดของรายการยังมีแจ็คสยามสิทธิ์เจเหมียวครับ วันนี้เขาจะเจอกับแอชลีย์เคอร์จากไอร์แลนด์และปิดท้ายรายการด้วยมงคลชัยมงคลชัยฟาร์มเขาจะประทะกับผาดาเวศจากพม่าครับ นะครับท่านผู้ชมครับ นอกเหนือจากจะสามารถติดตามผ่านทางช่องนาว ยี่สิบหก แล้วนะครับยังสามารถติดตามผ่านทางออนไลน์ของเราไม่ว่าจะเป็น Facebook Live YouTube Live แล้วก็แอปพลิเคชัน Mobile App ของ Max มวยไทยกันด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ของ Max มวยไทยเพื่อที่จะนำพาศิลปะมวยไทยไปสู่ระดับโลกร่วมกันครับเอาละครับ คู่ที่อยู่บนเวทีทั้งคู่นั้นมุมน้ำเงินมาจากสปปลาวครับ CHALAMDAM KUNWANGLUANG ครับปัจจุบันในวัย ยี่สิบสี่ ปีสูงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตรฝากผลงานเอาไว้ที่นี่สองครั้งชนะหนึ่งแพ้หนึ่งจากขุนวังหลวงครับ ส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับบุญพลาเพชรอาศิระครับนายทองดาจำจิตจากอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ในวัย ยี่สิบสาม ปี มาชกที่นี่สามครั้งชนะสองแพ้หนึ่งครับจากแม็กซ์มวยไทยยิม เอาละครับสรีระรูปร่างน่าต้องบอกว่าใกล้เคียงครับคู่นี้
อือหือ บุญพลานั้นประเภทจอมดีเดือดอยู่แล้วครับ CHALAMDAM พยายามจะถีบซ้ายแล้วล็อกในบุญพลาเสียบด้วยเข่าขวาทันทีเอาแล้วครับเข่าขวาเจอเข่าขวาบุญพลาปักด้วยศอกขวาแล้วพยายามจะเติมด้วยแข้งซ้ายครับ
นี่นะครับจอมดีเดือดเริ่มทำงานแล้วครับ พยายามจะขยับ เดินหน้าเบียดทันทีครับบุญพลาวางด้วยแข้งขวาครับ CHALAMDAM บุญพลาขวางไว้หัวด้วยซ้ายกวาดทิ้งเลยครับ
โอ้โห จังหวะที่แกตั้งกำแพงคาไว้ครับ CHALAMDAM บุญพลาไม่สนเลยครับ ปักด้วยศอกขวาพยายามจะเติมด้วยแข้งซ้าย
เอาละครับจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ แล้วเล่นงานทันแล้วโอ้โหดึงแล้วคืนครับ CHALAMDAM
หลักเหลี่ยมฝีมือมวยนั้น CHALAMDAM ไม่ได้เป็นรองนักชกจากประเทศไทยเลยครับ นักชกจากสปปลาว
พยายามจะ ดักรอจังหวะอยู่นะครับ CHALAMDAM ไฟหลังนี่ต้องบอกว่าแพ้ให้กับธนาสั่งยุทธครับ ต้องบอกว่าสั่งยุทธนี่ประเภทซื้อแปะครับ
โอ้โห สือแปะเรื่องอาจารย์เลยครับสั่งยุทธ เออแล้วก็เป็นการแพ้แตกนะครับยังชนิดที่ยังไม่ทันดูดำดูดี
แล้วต้องบอกว่าเจ้าบุญพลาหรือว่าเจ้าเปานะครับประเภทไม่ได้เลือดนี่นอนไม่หลับครับชกทีไรนี่ได้เลือดทุกทีครับ
ฮ่า โอ้โห
ไม่เขาก็คู่ต่อสู้แหละครับ
แต่ละครั้งของเจ้าบุญพลานี่ต้องบอกว่าการันตีถึงเรื่องผลงานได้ดีครับ พยายามจะเบียดเข้ามาถีบซ้ายนำร่องมาก่อนครับบุญพลา
อืมวิ่งเอาละครับเสียบด้วยขวา ล็อกได้ครับวงในตีไม่ทันครับต้องแยกออกมา เอาละครับ
ฉลามดำนั้นหลักเหลี่ยมไม่เป็นรองเลยครับ
พยายามจะกระแทกซ้ายและเล่นงานฐานะเอาหลุดไปครับจัวลมครับจังหวะนี้ ฉลามดำ ยกไว้แต่เอาขยับฟันเลยครับแล้วเสียบในแลกกันแม่จังหวะเสียบซ้ายต่อซ้ายครับ
ฉลามดำพยายามจะอาศัยหลักเหลี่ยมและทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้ยเจอแข้งสวนนะ
ใครจะดูดำดูดีกันก่อนแล้วครับนี่ครับจิ้มด้วยซ้ายแล้วเกาะในครับฉลามดำ
โอ้
ล็อกได้ตีแม่ตีก่อนเลยครับบุญพลา พยายามจะเล่นเข้าที่บริเวณลำตัวครับแล้วเตะเข้าไปที่พับในฉลามดำโต้คืนครับด้วยขวาสูง
พยายามจะโยกพยายามจะสร้างจังหวะวางซ้ายหน้าแล้วครับฉลามดำบุญพลาเบียดเข้ามาฉลามดำโยกสร้างจังหวะโอ้ยดูครับจังหวะแกจะฟันศอกซ้ายครับเจอทีบแล้วเททิ้งเลยครับบุญพลา
โอ้โหยังดีจังหวะสุดท้ายยังยั้งเอาไว้ครับ เอาละครับ นี่แหละครับมีความสุขในการเจ็บตัวครับธนบุญพลา ชกไปยิ้มไปครับเตะซ้ายเข้ามา
ยับเจอทีบซ้าย ไม่หนีเหมือนกันครับฉลามดำดูครับวางแข้งซ้ายหน้า จังหวะประสานแข้งครับทิ้งด้วยหมัดขวาสวนเลยครับฉลามดำ
เอาละครับ โยกสร้างจังหวะแล้ว ส่งท้ายด้วยแข้งขวาของฉลามดำครับแล้วหมดยกแรกครับ แม่ใครบอกว่าเข้าหน้าหนาวครับแต่ตอนนี้ที่เวทีแม็กซ์มวยไทยเหมือนจะระอุแล้วครับ
เออ
ตั้งแต่คู่เปิดหัวเลยครับระหว่างทางด้านบุญพลาเพชรอาศิระครับในรุ่นพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมกับฉลามดำขุนวังหลวงครับ
นักชกจากสปปลาวครับดีกรีความร้อนแรงนั้นเริ่มขึ้นตั้งแต่วินาทีแรกเลยครับดูครับทิ้งด้วยหมัดหนึ่งสองแล้วเติมด้วยแข้งขวาครับฉลามดำแม่บุญพลานี่ประเภทอย่างที่คุณสุภชินว่าเลยครับไม่เจ็บตัวนี่นอนไม่หลับครับ
นี่ครับไปซ้ายแล้วขยับพุ่งเข้ามาพยายามจะโถมมาฟันต่อก็โดนเล่นงานฐานล่างครับทำให้เสียจังหวะไป เอาละครับ ประเภทดีเดือดชวนทะเลาะเก่งครับเจ้าบุญพลา เอาละครับมายืนรออยู่กลางเวทีแล้วครับยกที่สองครับ ลุยกันต่อครับท่านผู้ชมอย่ากระพริบตาครับคู่นี้
สายหน้าของฉลามดำทักทายเข้ามาแม่บุญพลาพยายามจะเน้นที่หมัดเอาแล้วครับจังหวะสาวหมัดสวนครับบุญพลาทิ้งด้วยหมัดขวา
เอาละครับวงในล็อกฉลามดำตีซ้ายตีซ้าย บุญพลาขวางหน้าเอาไว้ก่อนครับยังตีไม่ได้ครับ
พยายามจะเล่นเกมทั้งคู่เลยครับบุญพลาเบียดเข้ามาสายวัดระยะทิ้งด้วยหมัดขวาสวนเลยครับฉลามดำแล้วเสียบด้วยเข่าขวาโอ้ดูครับจังหวะหลักเหลี่ยมของแกไม่ธรรมดาจริงๆครับ
เอาละครับกระชากมาตีได้ไหมบิดกระชากมาอีกที ตั้งไว้แล้วไม่ตีครับโอ้โห คิดเยอะคิดนานครับ
อืมหลักเหลี่ยมดีครับบุญพลาโอ้เจอหมัดหนึ่งสองแล้วดูครับอ่าชอบเลยครับอย่างที่คุณสมุชินว่าครับแม่ไม่เจ็บตัวนี่นอนไม่หลับครับบุญพลา
เอาละครับแต่ตอนนี้เหมือนจะได้ใจครับฉลามดำตบซ้ายแล้ววางแข้งกวาดไม่ลงแล้วครับ
โอ้โหพยายามจะเกี่ยวแล้วตัดล่างครับทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วเสริมด้วยเข่าขวาโอ้แลกกันมันจริงๆครับ
เอาละครับล็อกในขวางได้ต้องตีให้ได้ด้วยครับตีได้ไหมขวางกดเอาไว้ก่อนครับแม่พยายามจะเอานวมเนี่ยขยี้ไปที่บริเวณใบหน้าของฉลามดำครับ
อืมขยับโอ้โหเจอแข้งขวาจะเอาแล้วแข้งซ้ายมาเกี่ยวได้แล้วคืนด้วยเข่าขวาโอ้เนื้อเนื้อเน้นๆเลยครับ
เอาละครับเสียบด้วยซ้ายจังหวะสกรูถอยหลังมาแล้วโดนหมัดอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่เลยครับเจ้าของฉายาจอมดีเดือดครับบุญพลา
เอาละครับเกาะตีแล้วผลักได้ไหมพยายามจะขวางกระชากเททิ้งก่อนเลยครับ
โอ้อาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งครับโอ้มันจริงๆครับ
โอ้ มาถึงกับมองค้อนเลยครับจังหวะนี้ฉลามดำ นะครับกระแทกมาวางขวามาล็อกในกดเสียบ
โอ้
เริ่มจะเร่งเครื่องแล้วครับนี่ครับยิ่งเจ็บตัวยิ่งออกแรงครับ
ย โอ้ปักด้วยศอกขวาและตีด้วยเข่าซ้ายกดแขนไว้ กดได้ขวางได้ครับแต่ยังตีไม่ถนัดครับบุญพลา
เอาละครับฉลามดำเบียดต่อครับนี่ครับหมัดหนึ่งสอง วางแข้งตาม
อืม
บุพลาขยับมาโอ้โหโดนหมัดขวาแล้วล็อกเสียบ
บุญพลา
เอาละครับหาจังหวะกระชากมาตบด้วยขวาเสียบด้วยเข่าโต้คืน
อืมฉลามดำพยายามจะโต้ด้วยเข่าขวาแล้วครับบุญพลาหาเหลี่ยมตีด้วยเข่าซ้าย
เอาละครับดุเด็ดเผ็ดมันแต่ยังไม่ได้เลือดเท่านั้นเองครับ ขยับมาสลับแทงซ้าย ไปเข้ามาวางแข้งดักไว้เอาละครับแล้วเกาะใน
โอ้โหแลกกันมันอย่างนี้นี่อยู่ที่การยืนระยะของทั้งคู่เลยครับว่าใครยืนระยะมั่นคงกว่ากันครับ
ยังไงก็แล้วแต่วันนี้มีมีคนเจ็บตัวครับ บิดมาที่มุมตีด้วยซ้ายก่อนบุญพลาโต้คืนแล้วหักมา เททิ้งไปเลยครับล้มไปสามคนเลยครับ
โอ้โห ล้มลุกคลุกคลานไปด้วยกันเลยครับ โอ้โหห้ามมวยตัวใหญ่นิดเหนื่อยหน่อยนะครับ
โอ้เอาแม่ศอกซ้ายพับเข้ามาแล้วเสียบตามเอายืนนิ่งครับแต่ด้านบุญพลาโอ้เจอชุดใหญ่เลยครับ
โอ้ โอ้ชุดใหญ่ใส่ศูนย์เลยครับดอกนี้ ฉลามดำทำได้ดีหมดยกที่สองครับ
แม่ไม่เสียยี่ห้อจริงๆครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้แตกซะแล้วครับบุญพลา
อืมอย่างที่
อย่างที่ผมบอกเอาไว้เลยครับ
อย่างที่คุณสุภชินเรียนแล้วครับต่อยทุกครั้งนี่ได้เลือดทุกครั้งครับ
นี่ครับบริเวณหัวคิ้วเล็กๆครับไม่ไหนต้องบอกว่าไม่ส่งผลกระทบเท่าไหร่ครับปกติเนี่ยเปิดสถิติมาเลยครับในสามฟอร์มหลังนี่แตกทุกไฟครับบุญพลา
โอ้แล้วชุดเมื่อกี้นี่แหละครับแตกปั๊บนี่ฉลามดำแกเร่งเครื่องทันทีเลยครับ
แล้วฉลามจริงๆครับพอเห็นอาการเนแกขย่ำเลยครับ
ได้
เสียบด้วยขวาก่อนครับแล้วพยายามจะหักทิ้งแล้วนี่ครับ
นี่แหละครับ
โอ้ศอกซ้ายครับดึงไม่พ้นครับปังเข้าไปครับ
เห็นนะครับไม่ใช่ไม่เห็น
แม่แต่มันไม่เห็นเห็นนี่แหละครับแต่ว่าดึงตัวหลบไม่ทันครับ
โอ้โห พอได้เลือดปั๊บนี่ฉลามดำแกเหมือนฉลามจริงๆครับได้กลิ่นคาวเลือดไม่ได้เลยครับ สับศอกปั๊บนี่เสียบเข่าแทงเข่ามาเป็นชุดเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้สามนาทีสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับในรุ่นพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมครับเปิดหัวคู่แรก
มาแล้วครับแข้งขวาของฉลามดำแล้วพยายามจะล็อกในขวางได้เสียบด้วยเข่าซ้ายคืน
ครับกระแทกโอ้โหกำปั้นครับ และเคาะเข้ามาพยายามจะหักเทไม่ลงครับ
อือหือ
เสียบด้วยซ้าย
โอ้ย
เติมด้วยขวาอีกที เอาละครับพยายามจะไล่แขนกดเอาไว้ครับ วางเอาหลวมไปครับหลุดไป
ขยับมาพยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวาเจอเข่าขวาของบุญพลาล็อกในบุญพลากดแขนได้เอาละครับกดแขนได้แล้วตีด้วยเข่าขวาทันที
เอาละครับแล้วตีแล้วพับเอาไว้ครับ ทางด้านฉลามดำเดินหน้าต่อบุญพลาจิ้มด้วยซ้ายวางด้วยแข้งขวาแล้วเสียบคืนแล้วหักมาไม่ลงครับ
โอ้พยายามจะเบียดเข้ามาเลยครับ เป็นมวยยักษ์มวยใหญ่นะครับแต่ต่อยกันสนุกจริงๆครับคู่นี้
เอาละครับบุญพลาพยายามจะสาวหมัด แล้วเกาะล็อกไว้ตั้งเสียบ แล้วพับเอาลากมาตีด้วยซ้ายทันทีครับฉลามดำ
การยืนระยะของฉลามดำนี่การันตีได้เลยเลยครับนักชกจากสปป.ลาวพยายามจะทิ้งน้ำหมัดขวาขวางหน้าและเสียบด้วยเข่าซ้ายบุญพลาพยายามจะใช้เหลี่ยมเจอศอกขวา
เอาละครับโดนศอกแล้วมีสะดุ้งครับทางด้านฉลามดำ บุญพลาพยายามจะตี ล็อกได้แล้วครับกดมาเอาเสียบด้วยขวา
โอ้โหพยายามจะเน้นเลยครับเข่าขวาของบุญพลา เออฉลามดำพยายามจะเบียดเข้าหาบุญพลาไม่หนีครับ ล็อกในเสียบด้วยเข่าขวาคืนกดลงมากดได้กดได้แม่แต่ตีไม่ได้ครับเป็นฉลามดำครับที่ชิงตีก่อน
โอ้โหความเร็วเป็นต่อครับความช้าเป็นรองครับตอนนี้เอาละครับเนิบเนิบเข้ามาอีกครั้งครับตีบุญผลาเสียบกระชากมา
โอ้ย
แทงด้วยเข่าขวาครับฉลามดำ และขยับมาบีดออกมาตีแลกกันในจังหวะสุดท้ายครับ
โอ้พยายามจะเน้นที่เข่าแล้วครับบุญพลาอ่าฉลามดำไม่สนแล้วครับขยับเข้ามาทิ้งด้วยหมัดขวาบุญพลาเสียบด้วยเข่าซ้ายเจอหมัดสวนเอาแล้วครับฉลามดำเสียบด้วยเข่าขวาแล้วพยายามจะใช้เหลี่ยม
โอ้โหนี่ครับพลิกไปบิดมาครับ เอาละครับเอ้าบริเวณโพรงจมูกมีปัญหาเหมือนกันครับทางด้านฉลามดำ
โอ้เจอศอกเมื่อกี้เลยครับเลือดกำเดาทะลักเลยครับ
เอาล็อกไว้ครับมาเกาะได้ต้องตีนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับ
โอ้โหพยายามจะเล่นงานด้วยหมัดขวาแล้วเติมด้วยแข้งขวาแล้วครับฉลามดำแล้วล็อกในบุญพลาเบียดมาตีด้วยเข่าขวาเจอเข่าขวาสวน
อืมเอาละครับ เหลือบมองเวลาครับ โยกมากระแทกซ้ายขยับกวาดทิ้งเลยครับ
โอ้โห เออ เอาแล้วครับต้องทวงคืนแล้วครับบุญพลาเบียดเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้ายตีด้วยเข่าขวา
เอาละครับ พยายามจะเดินหน้าเข้าหาต่อครับบุญพลากระแทกหมัดหนึ่งสองแล้วเสียบตีคืนกระชากมาบิดไม่ลงเลยครับตีด้วยขวา
โอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ครบสามยกเรียบร้อยแล้วครับเปิดหัวคู่แรกของรายการครับในรุ่นพิกัดหกสิบเจ็ดกิโลกรัมระหว่างทางด้านบุญพลาเพชรอาศิระครับกับทางด้าน CHALAMDAM KUNWANGLUANG จากสปปลาว นี่ครับจังหวะจิ้มด้วยซ้ายครับ และนี่ครับวางแข้งยัดเข้ามาบุญพลาพยายามจะเกาะแล้วเสียบสะดุ้งเหมือนกันครับในจังหวะนี้ และนี่ครับ เลาะเข้ามาอีกครั้งกระชากหักมาแล้วฟันเลยครับโอ้โห ศอกขวาของบุญพลาครับ และนี่ครับก้าวมาเสียบก็โดนหมัดแลกคืนต่างฝ่ายต่างได้เลือดครับในวันนี้ โอ้โหบริเวณโพรงจมูกมีปัญหาเหมือนกันครับสำหรับดำเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวขึ้นไปลุ้นเงินรางวัลกันก่อนครับ
Alright, ladies and gentlemen, before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
Sponsored by the Max Muay Thai mobile app. Get ready for the hardcore trademark Max Muay Thai action and watch our shows every day of the week worldwide. Download now from the Google Play and iOS stores.
Bonus for blue and red corner.
แม็กซ์มวยไทย Mobile App
Both fighter reach ninety degrees and both receive bonus five thousand baht each. All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Blue corner, CHALAMDAM KUNWANGLUANG.